สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันจันทร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
หุ้นหยวนดอลลาร์สองรายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ อาร์ เอส ไอ บ่งชี้โอกาสที่ซื้อ หุ้นออยล์ดอลลาร์สองรายการลดฮวบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด ซี ซี ไอ บ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไป หุ้นดอลลาร์วอนสองรายการดีดตัวขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตามโมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ อาร์ เอส ไอ เราอยู่ในตลาดโซนการซื้อมากเกินไป รอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่า Gold เพิ่มค่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ บ่งชี้โอกาสที่ซื้อ Samsung Electronics ประสบกับการละเมิดความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่เปิดเผยข้อมูลภายในของบริษัท รวมถึง Source Code สำหรับการทำงานของสมาร์ทโฟน Galaxy ค่าเฉลี่ยหุ้นนิเคอิของญี่ปุ่นร่วงลงมากที่สุดในรอบกว่า ห้า สัปดาห์ เนื่องจากสงครามรัสเซียยูเครนไม่มีสัญญาณที่จะคลี่คลาย การดันราคาน้ำมันและราคาสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆเพิ่มขึ้น และทำให้เกิดความกลัวว่าจะเกิดภาวะช็อก เงินยูโรอ่อนค่าลงต่ำกว่าสกุลเงินอื่นในช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อเทียบกับฟรังก์สวิส เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี และแตะระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสอง เดือนเมื่อเทียบกับดอลลาร์ เนื่องจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น ทำให้เกิดความกลัวว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่อาจกระทบยุโรป ดัชนีความเชื่อมั่น เอ็น เอฟ ไอ บี ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ดัชนี Red Book ของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สาม ปี จะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบแปด นาฬิกา ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ดัชนีผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเบื้องต้นรายปีของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ดัชนีพ้องวัฏจักรธุรกิจของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา ห้านาฬิกา
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับบทวิเคราะห์ทางการเงินในวันจันทร์ของเรา ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน